กิ้วกิ้วกราบกราบมาแล้วจ้าสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ ครัวคุณย้งวันนี้จะมารีวิวนี่นะซุปไก่มันฝรั่งนะฮะส่วนประกอบต่างๆนี้จะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆไปชมและทำรับประทานได้เลยจ้ะ นี่นะฮะซุปไก่มันฝรั่ง อร่อยอร่อยฮะ ซุปไก่มันฝรั่งเมนูอร่อยๆน่ารับประทาน น้ำซุปร้อนๆนะฮะนี่นะฮะ ส่วนประกอบต่างๆนี้จะเขียนไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยจ้ะ นี่นะฮะ เมนูอร่อยๆนะซุปไก่มันฝรั่งนะฮะนี่นะ ส่วนประกอบต่างๆนี้จะเขียนไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยจ้ะ นี่นะฮะเมนู ซุปไก่มันฝรั่ง เมนูอร่อยๆน่ารับประทานนะเพื่อนๆไปทาน ทำทานได้เลยจ้ะนี่นะฮะอร่อยๆฮะ ซุปไก่มันฝรั่งนะฮะ น้ำซุปร้อนๆน่ารับประทานนะฮะนี่นะฮะ ส่วนประกอบต่างๆจะเขียนไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆเข้าไปชมและทำรับประทานตามได้เลยจ้ะกับครัวคุณย้งนะฮะนี่นะฮะ ซุปไก่มันฝรั่งเนี่ย มันมาจากชาว ตะวันตกนะฮะนี่นะฮะ เขาจะใช้ ไก่งวงนะฮะ แต่บ้านเราแล้วก็ใช้ไก่ธรรมดาก็ได้นะฮะ นี่นะฮะ เมนูอร่อยๆ